สวัสดีครับ วันนี้แอดมินเจจะพามาดูรีวิว ไอ ดี ROV ยี่สิบสี่ ใบเทาครับ คูปองเหลือเป็นหมื่นเลยครับ ไอ ดี นี้ก่อนอื่นก็หน้าโปรไฟล์ตามนี้เลยนะครับ สถิติก็สวยใช้ได้ฮีโร่หนึ่งร้อยสิบสี่ skin สามร้อยสามสิบ และคุณผู้ชมสังเกตคูปองเลยนะครับ เหลือเป็นหมื่นเลยนะครับ เทียบเท่าเงินก็ประมาณ แปดพัน บาทได้เลย และเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่า skin ที่อยู่ในสถานะมีแล้วมี skin ไหนบ้าง ระหว่างดู skin ผมก็จะบรรยายไปด้วยถึงข้อดีของ ไอ ดี นี้นะครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยใน ไอ ดี นี้ก็คือมีนาคอสคิรัวจาก Hunter x Hunter ครับ แล้วก็มี Mythical Skin ทูเรนกระบี่เนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ skin อาร์ พี แอล skin เทลอนิเมะเรียกได้ว่า skin เนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ และยังมี Mythical Skin ไฮยาเตะ Origin หรือ Mythical Skin ไอริปลา และ skin ที่หายากๆก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ พร้อมกับคูปองที่เหลือสำรองไว้ให้คุณผู้ชมอีก หมื่น กว่าคูปอง และถ้าคุณผู้ชมสังเกต skin ระดับ Ultimate และ Legend และ Limited ก็มี